สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาดูวิธีการเดินนะครับสอนเดินนะครับเวลาสุนัขที่เริ่มเดินแล้วจากคลิปต่างๆเนี่ยถ้าเดินแล้วนะครับจะสัมรัผลเนี่ยน้องหมาเขาจะเดินรอนะครับวันนี้เรามีอุปรกรณ์ตัวช่วยนะครับก็คือ,อตัวช่วยของเรานะครับวันนี้ก็คืออย่างที่เห็นข้างหลังนะครับก็นะครับจะเป็นท่อน้ำพีวธรรมดานะครับแต่ว่าจะมีไว้ใช้กระโดดนะครับแต่วันนี้เราจะมาใช้ประโยชน์ในการทำซิกแซกนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชม Tryna make me pose Came the party till I not no more Celebrate cause that's all I know Tip the is taking off fake clothes Grand finale like Super Bowl Go hard, huh. I run the show That's right while I've got money to blow More lights, more ice when I walk in the door No hype, do a big, all over the globe Yeah, I said it, don't tell it Confetti, who ready? I'm ready, you ready? Let's get it you No, know I know how to make stop and stare as I tonight yeah. yeah.